ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
หนูดีวันเนี้ยหมุนแรงๆนะ
จ้ะ ปีเนี้ยเป็นวันเนี้ยเป็นความหวังของคนทั้งประเทศเลยค่ะพี่ออย
จริงถ้าหนูดีหมุนไม่ดีถ้าไฮดี้หมุนไม่ดีมือขาดนะ
ใช่พี่ไฮ
สี่สอง
มือขาดนะถ้า
วันนี้สี่สอง
สองมาเหรอ พี่ซื้อไปแล้วหนึ่งสี่สอง
มงแน่นอนได้แน่
ไอ้มามามากินขนมใหญ่เลย
อยู่ ไม่หยุด
สี่หนึ่งเหรอ
เจ็ด
แล้วเราอะไรเลขอะไรหนูดี
เจ็ดสองค่ะพี่ออยเท่านั้น
สองก็มาแรงเนาะ
สองมาอั้นด้วยเลขหนูอะ
จริงเหรอตายแล้ว แล้วหนูดีหมุนกี่โมงหมุนกี่โมง
มดนั่งอยู่นู่น
อันนี้ต้องใส่มงกุฎหมุนเลยปะ
อะไรนะคะพี่ออย
ต้องใส่มงกุฎหมุนเลยปะ
ไม่แน่ใจอะค่ะ ใส่มงด้วยใส่มง เอ้ยคุณไม่รู้เรื่องละ
อ๋อ
เสียง เสียงมัน
อะไรนะ
ออยเสียงมันอู้มาก
เสียงหนูดีอู้ปะตอนเนี้ยอู้ไหม
อืม
ปกติไหมอ่ะไปละ ออนเปียนิสาไปแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนความหวังนะ ความหวังนะทุกคนอยู่ที่หนูดี มาริมาไฮดี้อิงฟ้า และทีน่านะคะ ขอร้องเลยค่ะ ขอร้องเลยอุ้ยแต่ปีนี้เขามีชื่อสองพยางค์นั้นเลยเนาะ สองสามพยางค์ทีน่า อิงฟ้า มาม่าอ่ะ มาม่า เอ่อหนูดี เสร็จแล้วก็ใครอีกคนนะ ลืมชื่อเลย เอ้า ลืมเฉย ใครวะอีกคนหนึ่ง ใครอีกคนหนึ่งอะลืมอะ ลืมได้ไงอะ อ๋อไฮดี้ ไฮดี้ หนูดี อิงฟ้า มาม่า ทีน่า เออ พอมันเริ่มอายุมันเยอะเยอะขึ้นใช่ไหม เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อมันก็เลยยาว เน็ตพังเวอร์ ไม่เป็นไรนะหนูดี เน็ตพังไม่เป็นไร แต่คืนนี้วันนี้พี่รอเลขจากหนู เอาสามตัวเน้นๆเลย